สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรนิษฐา วิเศษภัยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ การยกตัวของอากาศและการเกิดเมฆในเรื่องลักษณะภูมิอากาศค่ะ หัวข้อการนำเสนอนะคะ 1. เมฆคืออะไร 2. ลักษณะภูมิประเทศที่สามารถเกิดเมฆได้ เมฆคืออะไรนะคะ เมฆเกิดจากการรวมตัวหรือเกาะกลุ่มของไอน้ำลอยตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศที่เราสามารถมองเห็นได้ค่ะ เมฆจะเกิดการควบแน่นและตกลงมาเป็นฝนละอองน้ำ ไอน้ำที่ควบแน่นเป็นละอองน้ำนะคะ หรือเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ซึ่งเมื่อเกาะตัวกันเป็นกลุ่มนะคะ จะเห็นเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆนี้สะท้อนคลื่นแสงในแต่ละความยาวคลื่นในช่วงที่ตามองเห็นได้ค่ะ ในระดับที่เท่าๆกัน จึงทำให้เรามองเห็นก้อนเมฆนั้นเป็นสีขาว แต่ถ้าหากเมฆนั้นมีความหนาแน่นสูงมาก จนแสงผ่านไม่ได้ ก็สามารถมองเห็นเป็นสีเทาหรือสีดำได้เช่นกันค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปแบบการเกิดเมฆนะคะ ต่อไปลักษณะภูมิประเทศค่ะ เมื่อกระแสลมปะทะภูเขานะคะ อากาศถูกบังคับให้ลอยสูงขึ้นเนื่องจากไม่มีทางออกทางอื่นค่ะ จนถึงระดับควบแน่นก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำ ดังเราจะเห็นได้ว่าบนยอดเขาสูงมักมีเมฆปกคลุมอยู่ ทำให้บริเวณยอดเขามีความชุ่มชื้นและอุดมไปด้วยป่าไม้ และเมื่อกระแสลมพัดผ่านยอดเขาไป อากาศแห้งที่สูญเสียไอน้ำไปจะจมตัวลงจนมีอุณหภูมิสูงขึ้น ภูมิอากาศบริเวณหลังภูเขาจึงเป็นเขตที่แห้งแล้ว เรียกว่าเขตเงาฝนค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปการเกิดเมฆนะคะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ